สวัสดีครับ มากันอีกแล้ว ตอนนี้ก็มาดูแคะหูกันเล่นๆ ไม่มีอะไรทำ ลูกค้าบางคนก็ไม่ได้มีขี้หูเยอะ หรือบางทีก็มีนิดเดียวแต่อยากมาแคะเล่นๆ ไอ้แคะเล่นๆเนี่ยแหละครับ ที่ยากกว่าแคะหูจริงๆ เพราะว่าการที่จะทำให้แคะแล้วให้มันเพลินๆได้เนี่ย ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง คนที่เคยแคะหูหรือคนที่เคยถูก ปั่นให้คนอื่นปั่นหูจะเข้าใจฟีลเนี่ยครับ มันจะเพลิดเพลิน เบาเนื้อเบาตัว ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าให้ผมหา ซื้อกล้องที่ไปถ่ายในหูให้ได้นั้นผมบอกเลยครับ ยังไม่มีตังค์ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่าซื้อกล้องแบบไหน เพราะผมเคยซื้อมาแบบที่เขา ขายกันในเน็ตอะ ผลปรากฏว่ามันแคะจริงๆไม่ได้อะครับ เพราะว่า หูคนเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับไอ้ที่มันเอามาออกอะ แต่ผลปรากฏว่าเครื่องมือก็ใหญ่มาก ใหญ่จนแบบ ใช้แป๊บเดียวแล้วมันก็ร้อนแล้วมันก็ใช้ไม่ได้อีกอะครับ ซื้อมาใช้ครั้งเดียวเจ๊งเลยครับ ผมละเซ็งเป็ดเลย ถ้าใครรู้เรื่องเครื่องมือที่ว่ากล้องด้วยสองกล้องได้ด้วย แล้วก็ เห็น มีเครื่องมือติดด้วยนี่ได้นี่แล้วเล็กๆนี่ยิ่งดีเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่ที่ผมเจอมันเป็น อันใหญ่แล้วมันแคะจริงๆไม่ได้อะครับ มันได้แค่ไปสองหู ไอ้ที่ผมเห็นเกาๆอยู่เนี่ย ผมใช้น้ำหนักของเครื่องมือนะครับ ไม่ได้เป็นการเกร็งมือเลย ผมเกาไปรอบๆ เหมือนเราค่อยๆล้าง ท่อน้ำขวดน้ำอะครับ แต่แทนที่จะใช้แปรงขัดเราก็มาใช้ที่ไม้เกานี่เอา ทำแผ่วเบาครับ ด้วยน้ำหนักของไม้เนี่ยไม่ได้ทำให้หูเจ็บ เราค่อยๆเคลื่อน เสียดายมันเล็งแก้วหูไม่ได้ ก็ได้เท่าที่เห็นเนี่ย นั่นสินะ ปรับโฟกัสมันจะช่วยไหมเนี่ยนะ ก็อยากรู้เหมือนกัน ก็ได้แค่นี้แหละครับ พอถึงตรงนี้เราก็ใส่น้ำยาละลายขี้หูเข้าไป เพราะอันนี้ขี้หูลูกค้าเนี่ยเป็นขี้หูที่แบบ มาแคะบ่อยอะไรแทบจะไม่มีอ่ะ แต่ก็มีมันเป็นแค่ไขบางๆอะครับ ใส่น้ำยาละลายขี้หูแล้วก็รอไปฮะ 1-3 นาที ในระหว่างนี้เราก็เกาเกาไปเรื่อยๆ เพราะยาละลายขี้หูนี่ทำงานเร็วมากอะ ถึงจะไม่เช็ดออกนี่ตกค้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะเอาขี้หูไหลออกมาเลอะเสื้อเท่านั้นนะครับ แต่ไม่ได้มีผลที่จะเป็นเชื้อราผิดกับไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนที่เขาผสมน้ำแล้วมาล้างขี้หูทั่วไปนั่นน่ะ ถ้าเราเช็ดไม่ออกอ่ะ ตัวนั้นอาจจะเป็นความชื้นและเชื้อราจะขึ้น ต่อไปหูเราติดเชื้อราแล้วจะคันมากเลยครับ น่ากลัวกว่าเดิมอีก นั้นต้องระวังกันหน่อยนะครับ เอาละเอาละ สำลีตามสูตรเลยนะครับ สำลีก็หมุนอย่างนี้ ใครที่ชอบคลิปปั่นหูเนี่ย หรือว่าแคะหู ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็ เผยแพร่ทั่วกันด้วยครับ อยากมีคนติดตามเกินพันเร็วๆ เพราะว่า อยากจะหาเงินกับเขาแล้ว เมื่อก่อนก็เปิด account ไป account หนึ่งก็โดนปิดไปเพราะผิดลิขสิทธิ์ จริงๆผมยังเหลือ account อีก account หนึ่งนะครับ แต่ผมจำรหัสเข้าไม่ได้ อันนั้นชื่อบุษวงกฏอยู่ยืนยงแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถ้าพิมพ์คำว่าตุ๊กแกกัดนิ้วเมียไปนั่นแหละครับ คือของผม ซึ่ง ตุ๊กแกกัดนิ้วเมียนี่ มันกัดจริงๆอะครับ แต่ว่า ผมอยากให้ไปดูกันเองว่ามันเป็นตุ๊กแกที่ผมถ่ายแล้วโคตรชัดอะ ชัดแบบโคตรๆเลยอะ ผมเองก็ไม่คิดว่าจะถ่ายกันได้ขนาดนั้น ทั้งที่กลัวมากเลย ไปโปรโมทช่องนั้นทำไมในเมื่อช่องนั้นไม่สามารถเข้ารหัสตัวเองได้ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ มาช่องนี้เราต่อครับ นุสราอยู่ยืนยงครับ ก็ต้องใช้ชื่อเมียมา ถ้ามีคนกดติดตามถึง1,000 คนเนี่ย ผมก็จะสามารถทำเงินจาก YouTube ได้ อย่าลืมนะครับถ้าใครรู้ว่ามีกล้องอะไรดีๆก็เอามาครับเพราะว่าถ้าเรามีกล้องแล้วส่องไปข้างในได้เนี่ย ผมจะทำให้เห็นว่าเทคนิคที่เวลาเอาขี้หูด้านในออกเนี่ยผมทำยังไงให้มันง่ายดาย เพราะว่าหลายคนสงสัยมาก เพราะแต่ละคนที่เคยไปแคะจริงๆเนี่ยเขาใช้เวลานานมากในการแคะเอาขี้หูออก ต่อคนแต่ของผมเนี่ยผมมีเทคนิคแป๊บเดียวผมก็แคะเอาออกได้เพราะว่า เรื่องนี้ผม จะบอกไงดีมันเป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็มันเป็นศิลปะ มันเป็นความรู้แขนงหนึ่งที่ว่าเราต้องดูให้ออกว่าดูให้ขาดนะครับว่าขี้หูเปียกขี้หูแฉะและขี้หูลักษณะนี้ควรจะทำอย่างไร เพราะหลายคนไม่มีประสบการณ์ตรงนี้และโดยเฉพาะเรื่องลักษณะของหู ซึ่งถ้าไม่มีประสบการณ์นี้ก็ มันจะเป็นไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดนะครับเวลาจะเอาแคะขี้หูออก ประกอบกับเครื่องมือก็มีความสำคัญนะครับ เครื่องมือนี่ซื้อมาปุ๊บ มาใช้เลยไม่ได้นะครับต้องซื้อ2ชุดแล้วก็ เอามาแต่งเอา ที่ผมเอามาแต่ง ก็เพราะว่ามันจะต้องมีหลายขนาดเพราะหูแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วขนาดของขี้หูเนี่ยใช้ก็ไม่เหมือนกันครับ อย่างไม้ที่เก่าๆไม้ควักอย่างเดียวผมต้องซื้อมา3อันนะครับแล้วแต่ง เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ขนาดไม่เท่ากันเห็นไหม นี่ขนาดหนึ่งนี่ขนาดหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกขนาดหนึ่งครับผมมี3ขนาด ไม้ควักอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับไม้แซะนะไม้แซะผมก็เป็นตัวนี้ครับ ตอนนี้ถึงในแก้วหูเลย ลูกค้าก็จะฟินผุดๆ ปลายสะอาดเลยครับแต่ยังมีความชื้นเล็กน้อย ครั้งสุดท้ายแล้วทำเนี้ย หมุนไม่ต้องนานมากนะครับนับ1ถึง30ก็พอครับเพราะว่า ถ้าเราไปหยาดแก้วหูนานๆไปเนี่ยถึงจะเบายังไงก็แล้วแต่มันก็ช้ำได้ครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันแบบเห็นปลายสำลีแหลมเรียวแล้วก็จะไม่เป็นไรไม่ใช่นะครับ มันช้ำได้ครับเพราะหูเนี่ยบอบบางมาก ตั้งชื่อคลิปว่ายังไง แคะรู หูดูเพลินเพลิน <laughs> เรียบร้อย พอเรียบร้อยเราก็เคาะตามสูตร อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ สวัสดีครับ มาแคะรูหูดูกันเพลินๆอีกครั้ง เริ่มด้วยไม้เกาเลยครับ เกากันไป มีแต่เศษน้อยๆเองนะครับ ก็จะได้จะทำการแคะหูแล้วก็ล้างหู เพื่อแค่เหมือนกับเรานวดตัวครับ ทำให้สบายแล้วก็ผ่อนคลายได้ ผมเองก็บรรยายไม่ถูก รู้แต่ว่าถ้าเวลามีคนแคะหูให้แล้วมันฟินขนาดไหน คนที่เคยเดินแคะก็จะรู้ คนที่เคยใช้คอตตอนบัดปั่นหูก็จะรู้ แต่ละคนก็ประสบการณ์ไม่เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ก็จะเพลิดเพลินมากกว่าที่จะเจ็บปวด ไม่มีครับ เกาจนทั่วแล้วเราก็ใช้นี่เลย น้ำยาละลายขี้หูอัดเข้าไป ทิ้งไว้ 1-3 นาที ในระหว่างนี้ที่รอเราก็ เการอบๆหูไปครับ น้ำยาละลายขี้หูนี่จะดีกว่าไฮโดรเจนที่ผสมน้ำที่ช่างทั่วไปเขาใช้แคะกันนะครับ เพราะตัวนั้นถ้าล้างออกไม่หมดเนี่ยไฮโดรเจนตัวนั้นจะมีความชื้นแล้วก็เป็นส่วนผสมของน้ำเนี่ยแล้วมันมีเป็นเหตุทำให้เกิดเชื้อราได้ครับ เชื้อรานี่เกิดได้จากที่ว่าเครื่องมือไม่สะอาด เครื่องมือนี่ควรแช่แอลกอฮอล์ก่อนเช็ดทำความสะอาดให้ดี ของผมใช้เสร็จก็ต้องเอาไปแช่ และอีกอย่างร้านผมมันยังไงก็ตากแดด ต้องมาเห็นร้านอ่ะผมมีกระจก3ด้านอ่ะ ใช่ร้านผมร้านตัดผมไม่เหมือนร้านตัดผมอ่ะ เหมือนห้องนั่งเล่นซะมากกว่า เหมือนอาณาจักรส่วนตัว ลูกค้าก็จะเพลิดเพลินมากเลยนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ ไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับไฮไลท์อยู่ตอนที่ปั่นสำลีเอาความชื้นออก แล้วก็ตอนที่ปลายสำลีไปกระทบแก้วหูนั้นเป็นอะไรที่ฟินมาก ส่วนตรงนี้ถ้าเราเกาเข้าไปใกล้แก้วหูเนี่ยต้องช้าลงนิดหนึ่ง ผมบอกไม่ถูกมันเสียวมันตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้เพราะลูกค้าเคยบอก ผมเองไม่ได้รู้ถึงความเสียวตรงนั้น เพราะว่าผมคิดอยู่เสมอว่าหูของท่านคือความมันของเรา แฮ่ๆล้อเล่น ซับน้ำยานะครับ ปลายสำลีก็จะโดนแก้วหูเบาๆ หูเรามีความลึกแค่ประมาณนิ้วไม่เกินนิ้วครึ่งอะครับ งั้นเราปั่นเข้าไปเนี่ยให้แค่สำลีกระทบ แก้วหูแล้วก็ขูดอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อใครอยากจะทำให้ลูกค้าหรือว่าไปทำให้คนรัก หรือเพื่อนแล้วเล่นกันเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เจ็บครับ แต่ได้ยินเสียงน้ำยาที่ เขาอัดกับอากาศอยู่ ทำอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ผนังหูทั้งสองข้างก็จะสะอาดมากเลยทั้งข้างบนข้างล่างอะไรรอบๆเนี่ยครับ ทำไปเลยครับแบบเนี้ยอย่างเงี้ยจะไม่มีอาการเจ็บนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำสำลีพอดีหูนะครับเราทำเล็กกว่า บางคนเนี่ยทำสำลีพอดีหูแล้วก็ถูถูถูแล้วมันก็ แห้งเสร็จแล้วก็ เป็นแผลถลอกแล้วก็คันตามมานั่นแหละครับเพราะว่า ไอ้แผลที่ถลอกมันจะมี น้ำคัดหลั่งของในร่างกายออกมาเพื่อจะประสานเป็นผิวหนังใหม่มันก็เลยทำให้คันนะ เหมือนเราผิวหนังแห้งอะครับมันก็จะคันอีกแบบเดียวกันนะครับ นี่ครับออกมาเห็นไหม ในเวลาหมุนสำลีทำอย่างนี้นะครับทำให้เขาบางๆก่อนแล้วก็หมุน แล้วหมุนลักษณะนี้ปลายสำลีไปโดนแก้วหูก็จะไม่เจ็บครับ ทำความสะอาดได้ทั่วถึงด้วย ผมเองพยายามจะส่องให้ไปถึงแก้วหูแต่มันไม่ได้นะครับ ใครรู้ว่ามันซื้อกล้องได้จากไหนซื้อยังไงก็บอกผมด้วยแล้วกันครับ ถ้ามันของมันดีจริงๆแล้วสามารถแคะหูอันเล็กๆได้แล้วเครื่องมือเล็กพอที่จะเอาขี้หูออกจริงๆได้ผมก็จะซื้อครับ จริงๆผมอยากซื้อกล้องของหมอเพราะกล้องของหมอนะผมไม่รู้ว่าเขาขายกันเท่าไหร่ กลัวว่ามันจะแพงเกิน 3-4 หมื่นเลยจะคุ้มไหมนั่น ถ้าซื้อแบบของหมอมาเป็นกล้องสโคปอะไรนั่น แต่ถ้ามันทำงานได้จริงอะครับแต่ไม่รู้ซื้อยังไง นะเดี๋ยวเราต้องลองไปถามดู แซบ เห็นไหมปลายเสี้ยมเลี่ยมเล็ก แล้วก็ปั่นเข้าไปปั่นแล้วก็หมุนไปทุกทิศทางเลยนะครับ อย่างนี้แหละครับแคะหูเล่นๆเพลินๆได้สบายเลยครับ ใครที่เป็นคุณผู้หญิงแล้วสามีชอบปั่นหูอย่างนี้ลองทำให้ครับรับรองก่อนนอนผัวรักผัวหลงแน่นอน ส่วนเมียที่ชอบปั่นหูแบบนี้ผัวลองไปทำให้ครับรับรอง ผัวจะมีความสุขเพราะเมียจะหลับสบายไม่มีใครมาบ่นข้างหู <laughs> เอาละครับ ปั่นลักษณะนี้ไปโดนแก้วหูไม่เจ็บก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าทำนานนะครับ ทำนานเกินไปก็จะถลอกได้แล้วก็จะบอบช้ำได้ครับสำหรับแก้วหู ก็สักนับ1 ถึง 30 วิก็พอครับ แต่ต้องดูด้วยนะครับถ้าเกิดอย่างเงี้ยอย่างนี้ยังมี น้ำยาอยู่ก็ต้องขออีกครั้งหนึ่ง ปัดแล้วก็พยายามหมุนเป็นวนๆนะครับ มันก็จะรอบโดยเฉพาะด้านในแก้วหูก็จะชิดแล้วก็รอบ แต่เนี้ยจบหมด จบคลิปนี้ครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ที่ช่องนุสราอยู่ยืนยงด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย